สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายยูโรก้องภพจิตาลีนะครับผมลงสมัครประธานสีเบอร์หนึ่งครับชื่อพรรคของพี่นะฮะ Red Powerful น้องๆอาจจะถามว่า Red Powerful คืออะไรอยากจะให้น้องๆรู้ไว้นะครับแปลเป็นไทยสั้นๆว่าสีแดงมีพลังยิ่งใหญ่ที่สุดครับผมและนโยบายของพรรคพี่นะฮะอยากให้น้องๆนะฮะรวมตัวกันเป็นสีแดงให้มากที่สุดครับน้องๆอาจจะตกใจว่าเอ้ยพี่ใส่สีแดงก็เป็นสีแดงอยู่แล้วไม่ใช่ครับการเป็นสีแดงของพี่นั้นก็คืออยากให้น้องๆเล่นกีฬาดีๆรวมตัวเป็นสามัคคีนี่แหละครับพวกเราสีแดงฮะและสโลแกนของพี่นะครับสามดอน้องๆอาจจะงงสามดอคืออะไรสามดอดอที่หนึ่งอยากให้น้องเป็นสีแดงดอที่สองอยากให้น้องๆดีดอที่สามอยากให้น้องๆเด่นรวมกันสามดอแดงดีเด่นโปรดเลือกพี่สีแดงเบอร์หนึ่งขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายจิติพัฒน์คุ้มดาวนะครับผม พี่ลงสมัครประธานสีแดงเบอร์สองครับ ชื่อพรรคของพี่ก็คือ Red Warrior ครับ แปลเป็นไทยว่านักรบสีแดงครับผม สโลแกนของพี่ก็คือ สีแดงเดือดก้าวสู่ชัยชนะครับผม นโยบายของพี่ พี่จะทำให้สีแดงปีนี้ คว้าเหรียญทองกลับมาที่บ้านได้ทุกอย่างครับผม
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายจักรีเจริญผล พี่ลงมาสมัครประธานสีเบอร์หนึ่ง พรรคของพี่ก็คือ Lion Blue สโลแกนของพี่คือ สีแห่งความกล้ามุ่งหน้าสู่ความฝัน นโยบายคือ รวมพลังเป็นหนึ่ง สามัคคี ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายธีรยุทธ์มาลัยอำนวยโชคอยู่ชั้นม สาม เลขที่เจ็ดนะครับพี่เป็นผู้ลงสมัครประธานสีของสีฟ้าเบอร์สองครับโดยพรรคของพวกพี่มีชื่อพรรคว่า Blue Bubbles แปลว่าฟองสบู่สีน้ำเงินนะครับ โดยสโลแกนของพี่ คือ การเรียนดีกีฬาเด่นเน้นพัฒนาทุกด้านนะครับนโยบายพี่จะเน้นการเรียนไปพร้อมกับการกีฬาโดยที่จะไม่ให้ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป แล้วพี่ต้องการชัยชนะแต่สิ่งที่พี่ต้องการมากกว่าก็คือการมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็ความสามัคคีอีกอย่างคือการเล่นอย่างใสสะอาดครับยังไงก็เลือกพี่ด้วยนะครับสีฟ้าเบอร์สองครับขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายเวรศักดิ์ไคสวนนะครับอยู่มสามชื่อพรรคของพี่นะครับกวินตี้กรีนนะครับหรือแปลเป็นไทยว่า แรงโน้มถ่วงนะครับ สโลแกนของพี่นะครับมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนโยบายของพี่นะครับ จะให้น้องๆนะครับมีความสามัคคีในการเล่นกีฬาแล้วก็น้ำใจนักกีฬานะครับแล้วก็ความสามัคคีในกองเชียร์นะครับและไงก็ฝากเบอร์หนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงพนุมาแซ่อึ้ง เป็นหัวหน้าพรรค Green Forest สีเขียวเบอร์สองค่ะ สโลแกนของพรรคพี่นะคะ อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน อยากถึงฝันต้องคว้ามาให้ได้สำหรับนโยบายของพรรคพี่นะคะ พี่จะคอยส่งเสริมสนับสนุนในด้านกีฬา และจะพัฒนาสีเขียวให้รู้จักความสามัคคีในหมู่คณะ รู้จักการอภัยให้กัน และมีน้ำใจต่อกันค่ะ อย่าลืมเลือกพี่เบอร์สองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พี่เด็กชายพุทธนะบุษปานิกรกุลนะครับ ลงสมัครประธานสีเบอร์หนึ่งนะครับ พรรคของพี่ชื่อว่า Super Yellow นะครับ สโลแกนของพี่คือ สีเหลืองวินัยดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนะครับ นโยบายของพรรคพี่นะครับ อยากให้น้องๆสามัคคีกันนะครับ แพ้ชนะไม่สำคัญขอแค่สามัคคีกันก็พอครับ อย่าลืมเลือกพี่นะครับเบอร์หนึ่งครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงธนชพรซิมเจริญนะคะ สมัครประธานสีเบอร์ที่สองค่ะ พรรคของพี่ชื่อ Yellow Flash นะคะ ก็คือสีเหลืองแสงคือแสงสว่างค่ะ สโลแกนนะคะ เด็กดีคือวีสตาร์เด็กดีกว่าคือสีเหลืองค่ะ นโยบายของพี่นะคะ พี่จะทำให้น้องๆเก่งทั้งวิชาการและกีฬาค่ะ และสร้างความสามัคคีในคณะสีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจินดารัตน์นาคพันธ์นะคะ ชั้นม สาม พี่ลงสมัครประธานสีเบอร์หนึ่งค่ะ ชื่อพรรคของพี่นะคะ Purple Only ซึ่งแปลเป็นไทยว่าสีม่วงเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ส่วนสโลแกนของพี่นะคะ น้ำใจดีกีฬาเด่น เน้นวินัยห่างไกลยาเสพติดนะคะ นโยบายของพี่นะคะ พี่จะเน้นเรื่องวินัยทำให้น้องๆเกิดความสามัคคี และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการเล่นกีฬาค่ะ และสามารถทำให้น้องๆห่างไกลยาเสพติดด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ รักพี่ชอบพี่เลือกเบอร์หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายสอนณรงค์พรหมโคตรนะครับผม อยู่ชั้นม สาม ครับอ่าชื่อชื่อพรรคของพี่ก็คือ Purple Skylab ครับผม <laughs> ส่วนส่วนสโลแกนของพี่ก็คือวินัยดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมครับผม นโยบายของพี่ก็คือถึงปีก่อนเราจะไม่เด่นถึงปีก่อนเราจะไม่ดังครับ ถึงปีก่อนเราจะแพ้ครับ แต่ปีนี้ปีนี้แหละครับผมปีนี้เราจะได้ จะได้นำชัยกลับมากับสีม่วงเบอร์สองยังไงก็อย่าลืมเลือกพี่เบอร์สองนะครับผมขอบคุณครับ